สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องทู
สวัสดีครับพี่ขวัญ ครับผมวัน
สวัสดีชาวเพจกฤษดาคุดค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญเอารถปี 14 แต่ไมล์โคตรน้อยนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ กับ Toyota COMMUTER ปี 2014 เครื่อง 3,000 พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ
ครับ
จะอย่าบอกว่าสีนี้ก็หายากเช่นกัน
สีบรอนซ์เงินนะเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมมองว่ามันดูแลรักษาง่ายและเรียบร้อยเสนอขายในราคา 699,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
699,000 บาทนะครับตกผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 14,000 บาทโดยประมาณนะพี่ขวัญนะครับฐานเงินเดือน
ใช่
30,000 อ่ะ 30,000 เนี่ยคุณมาเซ็นสัญญานะรับรถไปวันรุ่งขึ้นเลยพี่ขวัญนะครับแต่ถ้าฐานเงินเดือนน้อย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
20,000 25,000 15,000 ก็ออกรถได้นะครับทูขอแค่คนกู้ร่วม1คนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ไฟหน้าก็มาพร้อมไฟหน้าไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกนะครับคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะทูรับประกันให้เลยนะครับไฟตัดหมอกมาครบนะครับคันนี้ด้านข้างก็ มือกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะก็มือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับดูความเสมอนะครับของ body ตัวรถนะไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยคลื่นนะครับรอยคลื่นเกิดจากการทำสีที่ไม่ดีแต่คันนี้เสมอกันทั้งคันคันนี้ก็มีม่านมีฟิล์มมาเรียบร้อยพอประมาณนะครับฟิล์มน่าจะประมาณเบอร์4เบอร์60นะครับตรงนี้
ค่ะ 60นะมืดนิดนึง
เบอร์ 60เบอร์60ก็กำลังดีครับโปร่งใสอยู่ภายในมองมาแล้วโปร่งใสด้านนอกมองเข้าไปก็ยังไม่ใสมากจะต้องเพ่งหน่อยมีความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่ง
ค่ะ แต่ตับตบท้ายด้วยม่านด้วย
แต่มีม่านด้วยนะมาส่วนด้านหลังกันบ้างพี่ขวัญคันนี้ไฟ
พอ
minor change ก็ไฟสี่คีบนะครับทราบกันดีเนาะเป็นไฟเดิม standard นะไฟสี่คีบนะครับ
ใช่ ไปบนท่อนทับทิมนะคะ ดูชัดเจนแดงแดงฉ่ำนะคะ
เห็นไหม
ใครขับรถตามหลังรถตู้คันนี้รับรองว่ามองเห็นชัดไม่แสบตา
กระโปรงหลังสวยนะ
ไม่หลอกตาด้วยไฟเขา
สีสวยมากเลยอะ
สีสวยค่ะน้องทู
สีสวยนะสีสวยนะคันนี้สีสวยมากเลยนะครับเบาะเป็นเบาะเดิม4แถวนะครับ
นะ
standard จากศูนย์นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ
standard ป้ายแดงแล้วรุ่นใหม่ๆ จะสามารถพับเบาะขึ้นไปแขวนเก็บไว้ได้เลยนะคะ เหมือน
นะครับ
Fortuner อะค่ะ นะ มันรถตัวใหม่เลยนะคะ
ด้านล่างนะรางด้านล่างนะครับสวยงามนะสวยงามนะครับสีบรอนซ์เงินชัดเจนนะครับไม่มีรอยเก็บงานไม่มีรอยแตกนะครับ
ไม่มีรอยเก็บสีด้วยนะน้องทู
คันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยพี่ขวัญอ่ะมาในส่วนของภายในกันบ้างนะครับภายในนะครับให้ชมก่อนนะครับเป็นเบาะ4แถวเบาะเดิม standard จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับคันนี้นะเบาะทุกตำแหน่งนะครับจะมี belt นะครับจะมี belt ให้มานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะและข้อบังคับใช้ของขนส่งด้วยตรงนี้นะครับเขาบังคับให้มีนะมีปูพื้นปูในส่วนของ
มีขา
body ด้านข้างมาแล้วนะเห็นไหมที่ทูบอกว่าจะเป็นสีดำนะ
ปูเขาเรียกว่าปูด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะภาษารถตู้เขาเรียกว่าปูมาให้เลยใช่ไหมน้องทู
ใช่ ปูมาแล้วเรียบร้อยถ้าไม่งั้นคุณจะเป็นสีเดียวกับ
ปูด้านข้างมาเลย
body รถ
เพราะว่าเขาคุมโทนคอนโซลด้วยไง
ใช่นะครับนะคอนโซลกลางตรงนี้ก็ทำมาแล้วนะครับก็จะเป็น
ของใหม่นะคะของใหม่เลย
รูปแบบของหนังสีดำดำไม่ถึงกับดำมืดนะจะเป็นสีดำนะครับสลับกับลายไม้
ติดตามด้วยลายไม้อะ
นะครับอ่ะเพดาน
เพดานเนี่ยมันบ่งบอกถึงรถคันนี้ไม่ได้โดน
ครับ
ใช้งานมาหนักไม่มีรอยเปื้อนไม่มีโอ้โหน้ำหมากเลอะ
ไม่มีคราบเขม่าไม่มีคราบดำนะ
ไม่มีภาพอะไรเลยไม่มีคราบดำๆส่วนมากจะมีดำๆออกมานะน้องทู
มันจะเป็นคราบเหมือนแค่
คราบควันแอร์อะคราบอะไรนะ
ใช่ มันเป็นเหมือนลา
โอ
มันเป็นความชื้น
้ อันนี้มันนี้อันนั้นถือว่าสกปรกเลยนะคะแต่คันนี้เหมือนออกจากป้ายแดงหลุดจากป้ายแดงมาเลยอ่ะด้านเปิดประตูมือจับไม่มีรอยข่วนไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยหักแตกร้าว
ใช่ ครับ
แอร์แบ็กคู่นะคะตัวใหม่ต้องเป็นแอร์แบ็กคู่เบาะเดิมๆ standard จากโรงงานป้ายแดงมาเลยนะคะนั่งได้3ที่นั่งด้านหน้านะคะมี belt ทั้งครบทั้ง3คนนะคะ แล้วก็เกียร์ manual ช่วง เนี่ยพวงมาลัยตัวนี้จะดีเห็นไหมน้องทูพวงมาลัยมันออกแบบมาใหม่มันจะดูเขาโค้งเว้าๆมันดูขับง่าย
ครับผมนะ สักนิดหนึ่งเมื่อกี้พี่ขวัญควาดูในส่วนของประตูข้างคอนโซลข้างประตูแล้วเนาะ
ใช่
คอนโซลกลางกันบ้างนะครับคอนโซลกลางคันนี้จะมารูปแบบของสีเทาเข้มนะจะเป็นสีดำมืดดำแต่ไม่มืดนะไม่ใช่ดำสนิทนะจะเป็นสีออกเทาเข้มๆนะครับคันนี้นะ
ค่ะจุดเด่นของคันนี้คือเลขไมล์
เลขไมล์อยู่ที่ 49,040 กิโลนะครับรถอายุใกล้ใช้งาน 6 ปีนะเฉลี่ยแล้วใช้งานเฉลี่ยใช้งานเดือน
น้อยมาก
ปีไม่ถึงหมื่นโลนะ
น้อยมาก
6 ปีปีละหมื่นโลก็ 60,000 อันนี้เพิ่งจะ 49,000 นะครับเฉลี่ยใช้ปีไม่ถึงหมื่นโลผม
ใช่
คอนโซลด้านนี้กันบ้างเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับตรงนี้คอนโซลด้านนี้ก็ใสสะอาดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยข่วนรอยเล็บนะครับสติ๊กเกอร์สาระทุกอย่างอยู่ครบนะครับ
ค่ะ
ความเดิมคันนี้ไล่เรียงไปเลยนะครับด้านขวาก่อนเลยนะ
อือหือ
สวยงามนะครับสวยงามนะสลักสติ๊กเกอร์มอกอยู่นะครับรถเดิมๆเนาะไม่เคยชนหน้าอย่างแน่นอนสันนิษฐานได้เลยนะครับน็อตเดิม mark จุดอยู่ครบนะครับขนาดเป็นตัวนี้นะปกติก็จะมีการถอดกันมาบ้างพี่ขวัญแต่ตัวนี้ไม่เคยถอดเลยนะดูสังเกตจากน็อตได้เลยนะครับตรงนี้นะอ่ะ
ใช่
mark จุดอยู่ครบนะครับอยากให้เห็นที่มุมนี้นิดนึงนะคุณจะได้เห็นสายไฟด้านในนะเห็นไหมทุกสายทุกเส้นนะครับไม่มีหรือไม่มีแกะนะครับ mark จุดมีบางคนบอก mark จุดมีแต่ mark จุดไม่ตรงมันก็แกะมาแต่คันนี้ตรงกันเดะนะครับผม
วันนี้เราลาก่อนสวัสดีนะคะทุกคนขอให้โอนมาจองกับพี่ขวัญกับน้องทูได้เลยสวัสดีค่ะ
ครับ